ทานอะไรดีคะ ทันคนที่กำลังดูอยู่ได้ปะ
มามากอดให้จิตเชื่อมโยง
เปรี้ยว
เออ
กุ้งเปรี้ยว
ไม่ใช่
ผัดเปรี้ยว
โอ้ยโคตรเกลือเลยอะ
โคตรเกลือคืออะไรเอกเอกเอกมีน้ำจิ้มมีน้ำซุปวุ้น
มีคำว่าวุ้นค่ะ
วุ้นอะไรวะ วุ้นอูดหมูข้าวต้มห่าน สวัสดีค่ะ พวกเรา ASTER
ใบหยกค่ะ
เดียค่ะ
มิงค่ะ
แซนดี้ค่ะ โกลันค่ะ เย้ เห็นแบบนี้แล้วเราก็มาทำอะไรกันคะทุกคน เรามาเป็นเชฟ
ไม่ใช่เชฟธรรมดานะ
เราไม่ได้มาทำอาหารกินกันเหรอโอ้หิวเลยตอนนี้กำลังหิว
ขอชมมุกก่อนไม่ใช่เชฟธรรมดานะ
ทำไมอ่ะ
เชฟป้า
ชอบเป็นค่ะเป็นค่ะผู้ชาย โอเคเอาเข้า
เข้าเรื่องเข้าเรื่องค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราจะมาเล่นเกมกันโดยเกมของเรามีชื่อว่า
ทานอะไรดีคะ ทันคนที่กำลังดูอยู่ได้ปะ
ขนลุกเลย
ไม่ธรรมดา
ก็กติกาของเกมนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับเกมทานอะไรดีคะนะคะ จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ทีมมีเวลาใบ้คำทั้งหมด 90 วินาทีนะคะ โดยคนทายจะรับหน้าที่เป็นเชฟ และอีกคนจะเป็นลูกค้านะคะ ใครที่ได้คะแนนมากกว่าจะเป็นผู้ชนะ และผู้ชนะก็จะได้รับของรางวัลเป็นพิซซ่า
ก็คือบอกเลยว่าก็หนูอีกแล้วอ่ะนะ
เรื่อง
โกลันชนะแน่นอนค่ะเรื่อง
กินนี่หนูไม่แพ้ใคร
ไม่ธรรมดา
ใบหยกด้วยค่ะใบหยกชนะแน่นอนนะคะรอบนี้
พวกเรามาจับคู่กันก่อนละกันเนาะมา
โอ้นาย
ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราก็จับคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คู่แรกนะคะ ก็คือโกลันกับพี่มีส่วนคู่ที่สองก็คือโกลันกับพี่แซนคู่ที่สามก็คือ
เดีย
แล้วก็ใบหยกค่ะ
ฝากทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการคอมเมนต์เลยนะคะ ว่าสรุปคู่ใครจะเป็นผู้ชนะ
ใช่เชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะเริ่มทำการแข่งขันเป็นคู่แรกโอ้โหพูดซะจริงจังเลย
ตื่นเต้นไหม
เราชนะอยู่แล้วพี่มิง
ไว้ใจเราไว้ใจกันนะคะ
อย่าไว้ใจหนูเยอะเลยอย่าไว้ใจหนูเยอะ
มากอดให้จิตเชื่อมโยงโอเค
สุดยอดโอเคค่ะเราจะมาเริ่มกันเลยไหม
90 นาที
90 วิ
90 วิมาคือมุกมาคือมุกมาคือมุกพร้อมค่ะ
1 2 3เริ่มค่ะ
ทานอะไรดีคะ
อันนี้อาหารทะเลที่มันตัวงอ
กุ้ง
ยังไม่เสร็จนะแล้วก็ฟึบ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 
กุ้งใช่แล้วกุ้งทอดกระเทียม
เวลาแบบเอา
กุ้งนึ่งกุ้ง
no no no
กุ้งปลาหมึก คนกุ้งอะไรอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือในน้ำมันอะไรต้องทำอะไร
กุ้งทอด
ฮ่าฮ่าฮ่า
กุ้งผัด
เออแล้วก็ตรงข้ามกับรสขมตรงข้ามกับรสขม
กุ้ง กุ้งผัดหวาน
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีคำว่าหวานค่ะ
เวลาแบบใส่กินมะนาวเรารู้สึก
เปรี้ยว
เรากินน้ำตาลรู้สึก
หวาน
เออรวมกัน
กุ้งผัดมันหวาน
ไม่ใช่เมื่อกี้พูดคำว่าอะไรไป
เปรี้ยว
เออ
กุ้งเปรี้ยว
ไม่ใช่
กุ้งผัดเปรี้ยว
เออแล้วไงต่อ
มันหวาน
ไม่ใช่ รสอะไรรสอะไร
ทำไมไม่เคยกินเมนูนี้กุ้งผัดเปรี้ยว
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เออ รสชาติ รสชาติที่มันใส่น้ำตาลคือเรียกเออ
หวาน
ต้องค่ะ
มันคืออาหารอะไรอ่ะทุกคนเดี๋ยวต้องไปลองสั่งกินแล้วนะ
อันนี้ผ่าน อันนี้เป็นอาหารทะเลที่ตรงที่นอกจากกุ้งแล้วมีอะไรอีกเป็นหนวดมีหนวด
เออ ปลาหมึก
เออแล้วอันนี้ที่ทำคำเมื่อกี้
ชอบปลาหมึกผัดปลาหมึก
ไม่ใช่เออไม่ใช่อันนั้นอยู่หลังปลาหมึก แล้วก็ไก่อ่ะออกลูกเป็น
ปลาหมึกผัดไข่
แล้วก็รู้สึกรสชาติแบบโอ้ยโคตรเกลือเลยอ่ะ
โคตรเกลือคืออะไร
คือเกลือมันรสชาติอะไรเกลือมันรสชาติอะไรเออรวมกัน
เค็ม ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
เออ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้
เวลา
โอ้
แต่
โคตรเร็วเลย
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
เข้าใจ
ไว้เมนู basic นะ
อยากถ้าเป็น ปลาหมึกย่างหรือว่ากุ้งแช่น้ำปลากุ้งผัดข้าวผัดกุ้งอะไรเงี้ยเคยกินโอ้
มันก็ง่ายอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันยากมันยาก
คนคิดไม่นึกถึงคนกินเลย <laughs> ก็สรุปเราทำได้
ทำได้2 คะแน
ก็น่ารักน่ารักไงสองคำ
น คาวาอินี่
ไปพบกับคู่ที่สามกันเลยค่ะจะบอกเลยว่า
เอ้ยคู่ที่สอง
คู่ที่สอง
เบลอหนักแล้วลูกจูนหน่อย
โอเคค่ะไปพบกับคู่ที่สองได้เลยค่ะ
เย้
ค่ะตอนนี้เราก็เป็นคู่ที่สองค่ะ
สองค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคู่เราไม่แพ้คู่อื่นแน่นอน
ใช่เพราะว่าถ้าหนูบอกอะไรพี่แซนดี้ก็จะทำให้หนูกินหมด
แน่นอนเพราะว่าพี่ซันนี่ก็กินเยอะเหมือนกันค่ะไม่ใช่อะไร
ใช่ไหม
<laughs> เรื่องกินก็เรื่องใหญ่ของเราเหมือนกันนะคะ
เราจะทำเพื่อพิซซ่าค่ะท่องไว้
ใช่เพื่อพิซซ่าพิซซ่า
เพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าว
หิวหิว
โอเค
โอเคงั้น
เอาแล้วนะคะ
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
เราต้องถือ
หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
ทานอะไรดีคะ มาค่ะอยากกินอะไรคะเร็วค่ะ
เอเอเอมีน้ำจิ้มมีน้ำซุปมีน้ำแกงที่ชอบกินมันๆกินแล้วโคตรอ้วนถูก
ข้าวมันไก่ อะอะไรอีกคะ
ขาวๆต้องแช่ตู้เย็นขาวๆที่เป็นเป็ดๆอ่ะ
ขาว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 ต้องใช้เป็นอะไรอะ อะไรฮะ
ที่เขาชอบทำออกมาเป็นรูปทรงเป็ดอ่ะเป็นขนม
ฮะ ลูกสอง วุ้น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 อะไรวะ
มีคำว่าวุ้นค่ะ
สีขาวสีขาว
วุ้น
วุ้นที่เป็นสีขาวอ่ะ
วุ้นมะพร้าว
ไม่อีกอันนึงใกล้ๆกับมะพร้าวเออ
วุ้นกะทิ
ถูกต้องค่ะ
โอเคไปค่ะต่อค่ะต่อค่ะ
ที่หนูชอบกินเป็น เออเอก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 แต่ว่าไก่ใช่แต่ว่าไปทำเป็น
ไก่ไก่
ลุงหนวดลุงหนวดร้านลุงหนวดเขาทำอะไรขายอะไร
ลุงหนวดขายอะไรอะ
ลุงหนวดขาย ไม่เคยกินลุงหนวดเหรอ
ไม่เคยกินเดี๋ยว
ไม่
เอา
เวลาทำ ก๋วยเตี๋ยวมีอะไรบ้าง
เส้นเหรอเส้น
ใช่ใช่เส้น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 
มีคำว่าเส้นค่ะ
เส้น ใหญ่
อะไรเส้นเล็ก
อ่ะ
มีคำว่าเส้นเล็กค่ะ
แล้วก็เป็นแบบใส่เปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวเผ็ดก๋วยเตี๋ยวที่เปรี้ยวกับเผ็ดรวมกันมีถั่วอยู่ในนั้น
เส้นอะไรวะ
ต้องใส่ถั่วถ้าไม่ใส่ถั่วมัน
ผัดไทยเหรอไม่ใช่อะไรวะเส้นเล็กเส้นเล็กอะไรวะ
ไม่ใช่ เส้นเล็กเส้นเล็กที่มีถั่ว
อะไรคือเส้นเล็กที่มีถั่ว
เส้นเล็กต้มยำไง
โอ้โหเศร้า
ไม่ถ้าไม่คือถ้าไม่ต้มยำเขาจะไม่ให้ถั่วเรา
เย็นตาโฟก็ใส่ถั่วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
<laughs> โอเค
เฮ้ยหนูก็ใบเก่งอยู่นิดนึงอะนะ
เอ้ยก็ได้มันก็ได้อยู่แหละโอ้สำหรับวันนี้
เออขอโทษ เราได้กี่คำคะ
ได้2คะแนน
คนอื่นก็ได้แค่หนึ่งนี่แหละค่ะ
ไม่เป็นไรน่ารักกุบกิบก็
ฝากลุ้นให้พวกเราด้วยนะคะว่าพวกเราจะได้กินพิซซ่ากันหรือเปล่าคะ
หนูยังคาดหวังอยู่ว่าจะได้กินพิซซ่า
ไปพบกับคู่พี่เดียกับคู่ใบหยกเลยค่ะคู่ที่สาม
คู่ที่ 3ค่ะ
เย้ก็มาถึงคู่สุดท้ายของพวกเรานะคะ
ค่ะเดียกับบอยอนะคะก็มาในลุคแสนเท่นะคะกับเป็นเด็กเซิร์ฟ
จริงๆแล้วเราไม่ต้องเล่นก็ได้นะไปกินพิซซ่าอะไรแบบเห็นหน้าก็รู้แล้วว่าชนะ
เด็กเซิร์ฟ ใช่ไหมเมื่อกี้เขาทำได้แค่สองใช่ไหมคะทุกคน
มันแบบโอ้โหแค่สองเล่นอะไรเนี่ย
จะรอดู
หอมยังบอยอ
พร้อมแล้วค่ะ
เชื่อใจใช่ปะ
มาค่ะคุณลูกค้า
หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
อูดอูด
หมู
เลดเลด
หมูแดง ข้าวหมูแดง
อย่า
ถูกต้องค่ะ
ทำไมมันง่ายจังอะใครลำเอียงคะเนี่ย
โพลิสไลท์อะ police light อะแบบน้ำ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 
ข้าวต้มเหรอ
อย่า
ข้าวต้มปลาข้าวต้มกุ้งข้าวต้มไก่ข้าวต้มหมู
ทำไมมันยาก
คนไทยค่ะคนไทยคนไทยคนไทยเราเป็นคนไทย
เมื่อกี้เป็นเป็ดเป็นเป็ด
เป็ด
เป็ดเมื่อกี้ที่เป็นแบบ
ข้าวต้มห่าน
ไม่เอาแล้วข้าม pork chop เหมือนเมื่อกี้
สเต็ก
แต่ว่า
สเต็กปลา
ว่ายน้ำ yeah
ถูกต้องค่ะ
น้ำ
หมดเวลาค่ะ
เขียวเขียวของทางใต้ทางใต้
เขียวเขียวผัก ผักสตอ
ที่แบบเหม็นเหม็นยา
มีคำว่าสตอ
สตอ
แต่ว่า
ฟังเบส
ผัด
ชิมชิมชิม
ฟังเบสฟังเบสฟังเบส
ชิมชิมชิม
ชิม
ชิม
สตอผัดสตอกุ้งเหรอ
ไม่
กุ้งสตอ
ไม่อันแรกถูกแล้ว
สตอผัดสตอกุ้ง
ไม่สตอ
ส
สตอ
ผัด
yes
กุ้งสตอ
โอ้ yeah
ผัดกุ้งสตอ
สีขาวสีขาว
สีขาว
ไม่ต้องเล่นแล้วแหละชนะแล้วเนี่ย
แบบว่าน้ำเต้าหู้แต่ว่ามันเย็นเย็น
เต้าหวย
เรามีคำว่าเต้าหวยค่ะ
yeah
เต้าหวยนมสด
ทำไมมันง่ายจังเลยเนี่ยประท้วงค่ะใครมา
ไหลไหล
ผัด
ไหล
ผัดข้าวผัด
แล้วก็แครบแครบ
ข้าวผัดปู
แต่ว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรวะ
ข้าวผัดปู
หมดเวลา
Yeah.
เฮ้ยก็ ง่ายมากคือแบบสมัย ULA กินอาหารไทยบ่อย LA คือ101นะคะไม่ใช่ไทย ค่ะแล้วก็
101ค่ะ
แน่นอนว่าพิซซ่าก็ต้องเป็นของ
ของเราค่ะทุกคนก็ที่ขิงไว้ก็
สำเร็จ ก็ธรรมดา
เย้ตอนนี้นะคะเราก็ได้ผู้ชนะแล้วทุกคน
เย้
นั่นก็คือเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโกลันเองเออไม่ใช่
อ้าว
ใช่
ใบหยกกับพี่เดียนะคะ
เย
ค่ะก็สำหรับผลคะแนนของพวกเรานะคะ
้
จะเป็นประโยคกับเดียเนี่ยได้ทั้งหมด 4 คะแนนค่ะ แล้วก็จะมีโกลันกับแซนดี้ได้ 2 คะแนน และอีกคู่หนึ่งเป็นโกลันกับน้องมิ้งได้ 2 คะแนนเหมือนกันค่ะ
ก็ห่างกันแค่2 คะแนนเองอ่ะ ก็แบบ ก็หยวนให้อ่ะ
เฮ้ยนี่ขนาดเล่นสองรอบนะเนี่ย
เออใช่
โอ้ยแบบ
ก็หยวนให้ไง
โกลันเล่นสองรอบแล้วเนี่ย
คำง่ายไงคำง่ายไง
ก็หยวนให้ไง ก็คือแบบกินข้าวอิ่มมาแล้วก็เลยไม่อยากกิน
อ๋อ
อาจารย์
ไม่อยากกิน แต่ก็หอมอยู่นะ
ค่ะ ก็สำหรับผู้ชนะนะคะ ก็จะได้นี่เลยค่ะ พิซซ่า
ไม่
ยั่วสุด
นิสัยไม่ดี
ค่ะ ก็เดียกับใบหยกก็
เป็นเจ้าของพิซซ่านะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ร้ายกาจมาก
มา
กินได้เลยใช่ไหม
อยากกินไหม
ไม่
อ๋อโอเคงั้นใบหยกกินนะ
เรากินเลยใช่ไหม
เราแอบหยิบได้ไหม
กินไปเถอะกินไปเลย
โอ้โห
โอ๊ย
โอ้วางก่อนไหม
อ๋อใบหยกจะป้อนพี่
มา
ใช่ใช่พี่มิ้งเดี๋ยวหนูป้อนพี่มิ้งเอง
ใช่เรารักกันเราต้องแบ่งกันกินสิ
เตรียมรับแล้วเนี่ย
เราจะมาแข่งกันทำไมเนี่ย
เฮ้ยทำไม
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เป็นเงี้ย
ไม่ มันมีครบเลย 1 2 3 4 5 6
เราต้องแบบมีความแบ่งปันกัน
พี่กรันพี่กรัน
เรากินเอง
แย่
พี่มิงอะ
ร้ายมากนิสัยไม่ดีทุกคนดูเขากินกันสิ
ร้ายมาก เด็กคนนี้ร้ายมาก
ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
ถ้าใครนะคะอยากให้พวกเราเนี่ยเล่นกิจกรรมหรือเล่นเกมอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะก็พบกับความสนุกของพวกเราแบบนี้ต่อไปก็ถ้าใคร ยังหิวอยู่ก็ดูซ้ำอีกรอบนึงก็ได้นะคะ
ดูอีกรอบนึงจะได้ รับรสพิซซ่าอีกรอบนึงค่ะ
ใช่ค่ะก็วันนี้นะคะพวกเราก็ขอจบโดยการที่ให้สองคนนี้นะคะเขาไปกินพิซซ่าแต่หนูบอกเลยว่า
กันอย่างอร่อยอร่อย
พวกเรารักกันเดี๋ยวพี่เดียเขาก็คงใจดีให้หนูกินสัก
ไม่ไม่
เดี๋ยวเราจะไปแอบแย่งค่ะไปแอบแย่ง
คำหนึ่ง
ไม่
เดี๋ยวเราจะไปเป็นขโมยค่ะ
อะไรนะ ทำไม่ให้กินเหรอ
สองคนก็หมดแล้วเนี่ย
โป้งโป้งโป้ง
ปุ้งเลย
ดูดิเขาใจร้ายทุก
ไม่โม
โอ้
คน
ด้วย
โอ้โอ้โอ้